โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกัน มา เดี๋ยววันนี้ เรามาเตรียมตัวกับหมู่บ้านนี้กันดีกว่า อย่างเช่นการสำรวจทรัพยากรของหมู่บ้านนี้ว่ามีอะไรบ้าง แล้ว มันมีถ้ำไหมแถวเนี้ย อุ้ยน้องหมาอู้ น่ารัก อุ้ยเต็มเลยเนาะหมา อุ้ย อุ้ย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 มีถ้ำมีถ้ำแต่ไม่รู้ถ้ำตันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าเราโอ้โหไม่มีอะไรเลย แล้วเรามีอะไรกินไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมีอะไรโอ้ สวัสดีจ้าน้ำหมู เกิดแค่ไหนนะ โอ้โหโคตรมืดเลย ทีเดียว ไม่รู้ซิมีน้องหมูอีกไหมเอ่ยขโมย NPC ก็ได้อาจจะ เฮ้ยเดี๋ยว ตะกี้ย่าลอยมาน้ำได้ What the NPC มีอะไรให้เทรดบ้างเอ่ยแม้เราจะยังไม่มี Emerald อะนะ ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง น่าสนใจแต่ก็ไม่มีนะ มาขอเผาของกินกันหน่อยดีกว่า ไหนดูซิไหนดูซิ ได้เนื้อหมูมันหนึ่ง ไม้ไม่มีเลยอ่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรมาเผาบ้าง ผมไม่อยากขโมยไม้บ้านอ่ะ ไปหาก่อนไปหาก่อน โอ้น้องแกะอี อ้าวก็ว่าทำไมมันไม่ตุยขวานพัง โอเค ได้มาแล้วเนื้อแกะของฉันแล้วก็ นี่ไหม ขโมยนี่ก็ได้ทั้งที่เราใช้โฮก็ได้นะแต่พอดีผมไม่มี นะ โอเคขโมยไหนดี ขโมยไหนดีขโมยไหนดี ไม่อยากทำลายหมู่บ้านอยู่อ่ะ แต่ทำไงได้ถ้าเราไม่ทำลายเราก็ไม่มีใช้เนาะ อ่ะเริ่มจากขโมยตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ นะขโมยไม้มาสองเพื่อที่จะเอาไปเผาเนื้อไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรกินแล้วเราก็จะอดอาหารตุย แค่นั้นแหละ ไหนดูสิเดี๋ยวกดผิดหนึ่ง โอ้ยมา เอ้ยเดี๋ยวเขาแบ่งมาหน่อย แล้วก็ข้างบนเอ๊ะทำไมข้างบนมีเนื้อหมู เอ๊ะ อ๋อผมเอาใส่ไปแล้วเหรอ ใช่เหรอไม่รู้จำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวนะ ขโมยไม้แป๊บนึงขโมยกัน <laughs> อุ้ยมืดเลย จะได้โล่งๆหน่อยอุ้ยเงาสวยแท้ล่ะ มาปักตรงนี้ก็แล้วกันนะ อุ้ยจะมืดแล้วอ่ะ อุ้ยหิวด้วยอ่ะตายแล้วเดี๋ยวนะหวังว่าแค่นี้จะพอนะมา เดี๋ยวแล้วทำไมผมต้องเอาไปเก็บไว้ข้างบนเอาลงมาข้างล่างดิไม่งั้นกินไม่ได้อ้าวเดี๋ยว <laughs> แล้วโอ้โหอะไรเนี่ยวุ่นวายสุดๆเลย งับงับงับโอ้โห <laughs> เออดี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  โว้สวยมากไป เนี่ยชอบมากเลย Optifine มันสวยมากอะเวลาตอนกลางคืนอะ เดี๋ยวหาหมู่บ้านนอนก่อนหาบ้านเรานอนบ้านไหนกันดีวะบ้านนี้มีที่นอนไหมเนี่ยเดี๋ยวเป็นที่ทำงานโอ้ยที่ทำงานเฉยๆมืดแล้วมืดแล้วเร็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 ว เดี๋ยวไม่งั้น monster จะเกิดเอาโซลอีกแต่ NPC หมู่บ้าน NPC เย้โย่ ทำอะไรกันอยู่สองคนนะ น่าสงสัยขอแย่งที่นอน อย่าแย่งที่นอนเอามานี่ เอ้ยเอ้ยอย่ามาเหยียบมาตัวดิเอ้ย ไม่เหยียบมาตัวทำไมเนี่ย อ่ะโอเคเรียบร้อย เอฟเรียบร้อยไป โอ้โหต้นไม้เกะกะมากเลย ผมว่าผมต้องกลับไปเอาของที่บ้านแล้วก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย ของมาขาดแคลนมากเลยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน โอ้ my god วิวสวยมากดูดิ โอ้วิวสวยนะเนี่ย ตรงนี้มันพื้นที่ราคาแพงชัดๆเลยดูดี ว้าวสวยมากอ่ะไปกลับบ้านต่อ โอ้ทุกคนผมเจอถ้ำผมขอขัดจังหวะอีกรอบหนึ่งนี่ผมเจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นถ้ำจริงเพราะมันรู้สึกใหญ่ มันใหญ่นะเนี่ย อุ้ยระวังตกระวังตกนะไปต่อผมว่าทุกคนมืนหมดแน่ๆตัดไปตัดมาเนี่ยโอเคถึงบ้านกันแล้ว ไหนดูซิมาเช็คของก่อนมีของอะไรบ้างเอ่ยมีโฮอยู่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเก็บ furnace ให้เรียบร้อยก่อนอันนี้กล่อง เอาไว้ในนี้ก็แล้วกันมีเตียงอยู่อีกหนึ่ง diamond เอาอะไรกันไปดีวะเอา stick ไปเอาไม้ไป เอาเหล็กไป แล้วก็เอาอะไรอีกดีวะ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี ไม่น่ามีแล้วเนาะ ไม่เอาแล้วก็แล้วกันเนาะไม่น่ามีอะไรละ โอเคไม่น่ามีอะไรน่าสนใจแล้วโอ้ยชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะเอาไปด้วยเอาไปด้วย อ่ะเดี๋ยวใส่ชุดเกราะกัน นี่ใส่แค่ขาเลย <laughs> โอเค ไปกลับหมู่บ้านต่อ โอเคมาตอนนี้เราได้กลับมาถึงที่หมู่บ้านกันแล้ว ไหนดูซิว่า ถ้ำตะกี้เราเจอถ้ำ เราจะลงกันเลยดีไหมวะไหนๆคลิปนี้ก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วว่าลงกันเลยกันแล้วกันเนาะ มาโอ้ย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  my god มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> จ้าจัดเลยเนี่ยโอ้ยหิวอีกแล้วอ่ะ ถ้ำตะกี้ผมเดินไปทางไหนว่าเจอถ้ำไปเริ่มเลย นี่ไหมเออน่าจะนี้น่าจะนี้ โอ้ยเราพร้อมหรือยังเนี่ยเอ้ยอู้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย มาโอเค ไหนดูซิโอ้โอ้ยเจ็บอีก มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยอุ้ยทำ แต่เอานะ ผมสงสัยว่าถ้าเราลงไปแล้วเราจะขึ้นกันไม่ได้แน่นอนเลย สุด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  เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> เสียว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  อ่ะโอเคจ้ะ อึบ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 โอเค อึบ อึบโอเค มา คลิปนี้มาแค่ให้แกคิดถึงกันหน่อยแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
I was just with friends. Whatever happened to that? I don't care to be a man. You don't love me to the end. You would call you.